ชุดเครื่องไฟของกำนันละบ้านหลวงนะครับ มาให้ผมปรับปรุงระบบใหม่นะครับ เนื่องจากกำนันละบอกว่าเล่นปีแล้วเสียงมันยังไม่ใช่อย่างที่ต้องการนะครับ ทางกำนันนะครับต้องการเบสนุ่มๆลึกๆ แน่นๆลอยๆนะครับ ผมก็เลยจัดให้แบบแรกๆก่อนนะครับ ก็คือใช้ mix Soundcraft นะครับ แล้วก็ cross ดิจิตอลนะครับ ขับกับ amp ของลูกค้าเองนะครับ ต่อประมาณนี้เป็นระบบสามทางนะครับลำโพงที่เล่นก็เป็นลำโพงเครื่องไฟทั้งหมดครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เป็นตู้ดอก ยี่สิบสาม นิ้วมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดลูกค้าบอกเป็นเบสที่ลูกใหญ่มากกลางนะครับ horn แล้วก็แหลมนะครับ ตามนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับว่า เราเริ่มอัปเกรดไปเรื่อยๆแล้ว คุณภาพเสียงความชัดความแน่นความใสจะสุดไหม แต่เคสนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าลูกค้าจบแล้วครับ
ใจใครครวญ ไม่ก่อกวนคิดชวนในทางชั่วช้า จังหวะขาดเงิน บังเอิญ
นะครับ เรามีการเพิ่ม อี คิว แรมซ่าเข้าไปในระบบครับ ทีนี้มาถูกใจเลยครับ นะเรามาฟังเพลงลูกทุ่งครับ ใสแน่นทุกเม็ดละเอียดชัดทุกอนูเลยนะครับ กับระบบของเราครับ
ช้ำช้ำเท่าไร ที่เป็นแผลใจ ใครจะเห็น เจ็บอย่างนี้เจ้ายังทรมานหรือเป็นทาชายพลานหัวใจชายเล่น หรือเจ้าเป็นเพชฌฆาตผู้เชี่ยว
สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ หนึ่งซาวโป นครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพครับ
สงสาร จงประหารถ้าแม้ว่าเจ้าไม่รัก อีนาวเอ๋
อ่าเรากลับมาดูชุดเครื่องปรุงนะครับ นี่ครับเป็น mix เพิ่ม อี คิว แรมซ่าเข้าไป เพิ่ม cross ดิจิตอลเข้าไปครับ เซตนี้จบครับ ขนขึ้นรถกลับบ้านได้แล้วครับ
ย ที่สัญญาได้ ในเรื่องรัก ปวดและช้ำใน
ผมจะทำการปิดให้ดูนะครับ ว่าใช้กับไม่ใช้เสียงต่างกันแค่ไหนครับ อันนี้ปิดแล้วครับ
คมฟังใจจนเจ็บหนัก รักของเจ้าข้าพี่อย่างเยือกเย็น ที่เจ็บดวง
เห็นไหมครับ พอกดเข้ามาสัญญาณมาแบบทะลุทะลวงสุดๆไปเลยครับ
เวรนี่เวรหรือเห็นที่เป็นทุกข์ ไร